โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมมาช่วงนี้เบื่อโรมไอเบื่ออะไรนะ XO ไอเบื่อ PG กับ Pragmatic Play เข้าไส้แล้วท่านผู้ชม เรามาเล่น XO กันดีกว่าท่านผู้ชมเป็นสล็อตโลมะ เกมในตำนานที่ทุกคนต้องรู้จักกันมาก่อนก่อนจะไปค่าย PG ว่าค่ายนี้สุดขนาดไหนนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวานก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวานกันด้วยนะครับผมฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็แค่ คอมเมนต์นะท่านผู้ชมจะจัดให้ทุกเกมไปเลยท่านผู้ชมโอเค ขอแบบดอกมโหฬาร มา ท่านผู้ชม วันนี้ขอเล่นแบบกำไรขึ้นสัก500ดิ โรม่าเราเล่นนานไม่ได้รู้ๆอยู่ท่านผู้ชม ดูดอย่างเดียวยิ่งเล่นนานยิ่งดูดเข้าไปใหญ่ โอ้โหขาดแค่ช่องเดียว เกือบได้โล่เต็มแผง เบ็ด15นะครับผมตอนนี้ auto spin ไป เหลืออีก5รอบหมุน โอ้โหเกือบเต็มจอ โอเคเต็มจอมาโชว์ละดอกหนึ่ง เอาให้สุดไปให้ครบ แล้วอยู่ที่คำว่า ดอกไม่ลั่น ดาบก็มา ไหลอยู่ เข้าฟรีไปเลยไป อีกดอกเดียวรู้เรื่องโอ้โห มันไม่เข้าอ่ะเนาะ เจ๊ง เจ๊งไปดอกหนึ่งมา เบ็ด45เลยแล้วกัน เทอร์โบ auto วันนี้ใส่สูตรอะ ถึงจะเป็นโลมาแต่แอดก็ไม่กลัวนะครับบอกไว้เลย ลง 10% ของทุนนี่แหละ คือดีจริงๆเวลาแจกมันจะได้หนักๆดอกทีละ100ขึ้นพันจะได้ไวๆ เซ็งเป็ดเวลาดอกที่มันไม่จ่าย เป็ดเทอร์โบมา bet 60ต่อ หมุนมือโอ้โห นึกว่าจะได้มงกุฎ มงกุฎนี่ไม่มาเต็มจอบ้างเลย เฮ้ยดาบก็มายากแต่ อย่าไปกลัวและอย่าไปเครียดนะผู้ชม ชึบโอเคดอกนี้ ไข2รายการจ่าย โลก็เกือบได้ ใครก็เกือบได้ซ้ำเถอะ ฟรีเกมมองไม่เจอเลย มองไม่เห็นวิวว่าจะได้ฟรีเกมนะ โอ้ย2ตัว การนี้มันจะมา3ตัวนี่มัน ยากจริงๆอ่ะ ดาบให้โอกาส รู้อยู่ ให้โอกาสแบบนี้เข้าก็ยาก แต่เบ็ด75พร้อมรับจบแล้วนะ ขอใคร องุ่นมาทำไมเนี่ย มาก็ไม่ตรงลายการจ่าย โอ้ไอสิง ไอสิงกับไอโล่ มันน่าเจ็บใจที่ลายมันเกือบจ่ายแต่มันก็ไม่จ่ายอะดิ โล่13ไอโล่ล่ะ ดาบดิ อะชึบชึบชึบมา ขอเต็ม โอ้โห ไม่เข้าเลยเว้ย เงียบสนิท ชึบ เข้าฟรีไหม โอ้โห หาฟรีเกมนี่หายากยิ่งกว่าอะไรแล้วไม่จบ ดอกนี้ก็ไม่จ่าย ดอกนั่นก็ไม่จ่าย ไม่จ่ายอะไรเลย สวย 2รายการจ่ายก็300ไป โลก็ไหลไปก่อน ลายไม่สวยเลยเว้ยเฮ้ย แต่อย่าไปยอมนะผู้ชมเบ็ด75พร้อมรับจบ เรานี่ใส่เต็มอยู่แล้วดิ แค่นี้อย่าไปกลัวและอย่าไปเครียด ใส่ไป มา ชืด เต็มซะบ้าง ขอดาบ โอ้โห จะเข้าฟรีเกมแบบง่ายๆนี่ไม่ได้เลย ต้องมีลายกวนส้นตีนมาตลอด เริ่มเงียบ เริ่มเงียบ ชึบ โอเค โอเคองุ่นได้อยู่ ฟรีเกม โอเคเข้าสักที หาฟรีเกมก็ยาก หาโบนัสก็ยิ่งยากไปใหญ่ มาฟรีเกมแรก เรามันสุด ชึบ ขึ้น 1,000 ให้มันจบๆเลยได้หรือเปล่า โอ้โห ฟรีเกมหรือฟรีเกลือเนี่ย จ่ายแค่ดอกเดียวเหลือจะเชื่อ เซ็งจุมเบย ฮึบ ฮึบ 800แล้ว มา เป้าหมาย 1,000 850 ไป จบจบ โอ้โห เออ นี่ดอกเดียวขึ้นพัน นี่แหละถ้าเราลองเสี่ยงมาเต็มจอก็รู้เรื่อง 1,000 มาปัดเศษ เรียบร้อยแล้วผู้ชม 1,000